ต่ำกว่า 3 คนบุกไปงัดบ้านหลังหนึ่งที่โคราชคุณผู้ชมครับ ปรากฏว่าพอเข้าไปในบ้านได้ปุ๊บเนี่ยไปงัดเซฟข้างในมีแหวนทองแล้วก็เงินสดหลายหมื่น
ค่ะ
คือเอาไปแบบดื้อๆเลยทั้งๆที่ในบ้านเขาติดกล้องต้องหลายตัวนะ มันก็ยังไม่เกรงกลัวเลยครับ นี่ครับคนร้ายอย่างน้อย 3 คนมาในรถ MG สีแดงคันนี้ครับก็มาจอดหน้าบ้านในหมู่บ้านอยู่สบาย3นะครับตำบลหัวทะเลจังหวัดนครราชสีมา2คนลงมาจากรถครับอีกคนนึงก็ขับรถไปจอดหลบที่แบบมุมมืดๆหน่อยนะ และไอ้2คนเนี่ยที่ลงมาจากรถเนี่ยก็ปีนข้ามรั้วมาเลยครับ แล้วเข้าไปงัดหน้าต่างเข้าไปรื้อค้นทรัพย์สินของมีค่าในบ้าน คุณผู้ชมครับบ้านหลังนี้เขาติดกล้องวงจรปิดไว้ถึง6ตัวนะ และที่หน้าบ้านก็มีตู้แดงที่ตำรวจเนี่ยมาติดไว้อะนะ
อืม
มันไม่กลัวเลยอะ
ค่ะ
น้องสาวเจ้าของบ้านครับบอกว่านี่ คุณนักข่าวมาดูสิร่องรอยการงัดแงะของพวกมันเนี่ย ก็พาไปดูรอบบ้านเลยครับบอกว่าบ้านหลังนี้ เคยถูกโจรขึ้นบ้านมาแล้วครั้งหนึ่งตอนเดือนเมษาที่ผ่านมาเป็นบ้านของพี่สาวครับ คือพี่สาวตอนนี้อยู่ที่ญี่ปุ่นก็คิดว่าบ้านหลังนี้อาจจะแบบว่า ไม่มีคนอยู่อ่ะ ปรากฏว่าไปเห็นร่องรอยครับที่คนร้ายใช้ครีมตัดเหล็กดัดแล้วก็มุดเข้าไปในบ้านครับ เนี่ยสมัยนี้มันไม่กลัวเลยนะติดเหล็กดัดก็เท่านั้นน่ะมันเอาครีมมาตัดทีเดียวครับแล้วก็เข้าไปในบ้านได้เลยครับหลังจากนั้นก็เข้าไปที่ห้องนอนไปงัดตู้เซฟ คือ มันงัดตู้เซฟแบบมันก็ต้องใช้แรงแล้วก็มีเสียงดังใช่ป่ะมันก็เอาหมอนกับผ้าห่มเนี่ยมาคุมเอาไว้ เพื่อที่จะไม่ให้ได้ยินเสียงดังมากมายครับ แล้วปรากฏว่ามันเปิดตู้เซฟสำเร็จด้วยกวาดเอาข้าวของมีค่าไปหลายอย่างครับ หนึ่งในนั้นก็คือแหวนแต่งงานเป็นแหวนทองคำหนัก1 บาทโอ้นี่น่าเสียดายครับแล้วก็มีเงินสดอีกหลายหมื่นด้วยครับ
พอเข้ามาถึงพี่ก็รีบวิ่งไปที่ห้องนู้นก่อนเลย
อ่า
คือเซฟอะโดนเปิดหมดเลยเปิดอ้าเลยอะเปิดอ้าเลยคือ
อืม เขา
โดนงัดเรียบร้อยแล้วก็มีเงินสดกับทองกับทองเป็นแบบแต่งงานนะจ๊ะ
กี่บาทนะครับแหวนแต่งงาน 1 บาท
ทอง1 บาทเป็นแบบ ค่ะแล้วเงินสดอะของลุงเขาก็เห็นที่เขาว่ามีแบงค์ร้อยแบงค์500แบงค์พันอะไรเงี้ย
ของ หลายหมื่น
น่าจะหลายตังค์อยู่ครับเพราะว่าเจ้าของเขาไม่เคยนับเลยอะ
ตำรวจกำลังไล่ตรวจสอบภาพวงจรปิดรอบๆพื้นที่นะครับจริงๆในบ้านเนี่ยเขาเห็นทุกมุมอยู่แล้วด้วยแหละเพียงแต่ว่าก็เดี๋ยวไปตรวจสอบเส้นทางหลบหนีของไอ้พวกนี้แล้วกัน บ้านใหญ่นะครับดูสิเห็นไหมบ้านหลังใหญ่อ่ะแล้วมันก็ปีนมาดื้อๆแบบนี้เลย หมู่บ้านไม่มีรปภ.หรือไงก็ไม่รู้นะเนี่ย ทำไมมันกล้าขนาดนี้ก็ไม่รู้